หากคุณมีความรู้สึกสิ้นหวัง นี่คือคลิปของคุณ คุณเคยรู้สึกไหม พยายามเดินตามความฝัน แต่เหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังดึงคุณออกจากเส้นทาง สิ่งล่อลวง ความคิดด้านมืด หรือแรงกดดันจากสังคม ทำให้คุณสับสนจนไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำจริงๆ ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ คุณไม่ได้รู้สึกอยู่คนเดียว และสิ่งที่คุณรู้สึกมันไม่ใช่ความผิดของคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง กดไลค์ให้ฉันรู้หน่อยนะ แล้วเรามาเดินทางไปด้วยกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีฝึกฝนตัวเอง ฝึกความเข้าใจพลังของจิตวิญญาณ และสร้างความแข็งแกร่งจากพลังงานภายใน เพื่อที่คุณจะไม่หลงทางไปกับสิ่งล่อลวงอีกต่อไป และให้คุณได้เริ่มเดินบนเส้นทางของตัวเองด้วยแสงและความรักที่แท้จริง ก่อนที่ฉันจะบอกถึงวิธีการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ คุณต้องเริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อน ฉันอยากบอกให้คุณรู้ว่า ความรู้สึกอ่อนแอ กลัว ท้อแท้ หรือสิ้นหวังมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลย การที่มีความรู้สึกแบบนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนจิตใจและจิตวิญญาณ เมื่อคุณยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงได้แล้ว คุณจะเริ่มสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ คุณจะไม่ถูกความรู้สึกครอบงำดึงคุณไปทางลบ คุณจะเข้าใจว่าความอ่อนแอไม่ได้หมายความว่าคุณพ่ายแพ้ มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต กำลังเรียนรู้ และกำลังฝึกฝนจิตวิญญาณให้แข็งแรงมากขึ้น ในหลักการจิตวิทยา เขาบอกว่าการยอมรับตัวเองจะช่วยสร้างฐานจิตใจให้มั่นคง และในมิติทางจิตวิญญาณ พวกเรารู้ดีว่าพระเจ้ารู้จักคุณและรักคุณในทุกสถานะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกท้อแท้หรือผิดหวังมากแค่ไหน พระองค์ก็ยังอยู่กับคุณเสมอ ฉันอยากให้คุณใช้เวลาสักนิด หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันยอมรับตัวเอง ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันมีค่าทั้งความอ่อนแอและความแข็งแกร่ง ลองทำซ้ำสัก สองถึงสาม ครั้ง แล้วให้สัมผัสรู้ถึงความสงบภายใน ตอนนี้ฉันอยากให้คุณเข้าใจอย่างชัดเจน การฝึกจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง เพื่อที่คุณจะไม่หลงไปกับสิ่งล่อลวง หรือถูกความคิดด้านมืดครอบงำ ขั้นตอนแรก เริ่มจากการเชื่อมต่อกับตัวเอง และจิตวิญญาณภายในด้วยการฝึกสมาธิ คุณอาจจะนั่งสมาธิ วาดรูป เขียนเป้าหมายหรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ที่คุณรักที่สามารถทำให้คุณเกิดสมาธิได้นานๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณฝึกสังเกตความคิด อารมณ์ และความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น คุณจะได้เรียนรู้ที่จะไม่ถูกความกดดัน หรือความกลัวมาควบคุมได้
ขั้นตอนที่ สอง คือการจำแนกแสงและเงาในตัวเอง แสงคือพลังบวก ความรัก ความเมตตา และแรงบันดาลใจ เงาคือความกลัว ความโกรธ ความอิจฉา และความท้อแท้ การฝึกจำแนกแสงและเงานี้ จะทำให้คุณยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นแสงและเงา โดยไม่ตัดสินว่าอะไรดีหรือร้าย การรู้จักแยกแยะแสงและเงา จะช่วยคัดกรองอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก และควบคุมการกระทำในด้านมืดของคุณได้ ฉันอยากให้คุณเริ่มฝึกวันนี้ด้วยสิ่งง่ายๆ เช่นหายใจลึกๆ ห้า นาที หรือเขียนความคิดสิ่งที่กังวลออกมา แล้วสังเกตความรู้สึกนั้นด้วยความรู้สึก โดยไม่ต้องใช้ความคิด ฝึกสมาธิด้วยการสังเกตความรู้สึกของตัวเองด้วยความรู้สึก โดยที่ไม่ใช้ความคิด แล้วคุณจะเห็นว่านี่คือความเป็นธรรมชาติของอารมณ์และความรู้สึก และความสิ้นหวังมักจะมีทางไปต่อได้เสมอ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า เพราะเรารู้แผนการที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อความหายนะ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะไม่ทรงให้ท่านทั้งหลาย ถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ แต่เมื่อถูกทดลอง พระองค์จะทรงจัดเตรียมทางออกให้ด้วย เพื่อท่านจะสามารถทนมันได้ เมื่อคุณค้นพบความจริงในข้อนี้ คุณจะพบว่าจิตใจของคุณได้สงบและเบาขึ้น คุณจะพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อพลังงานแห่งแสงจากปัญญาภายใน ฉันอยากให้คุณเข้าใจในเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน เพราะพลังแสงในตัวคุณสำคัญที่สุด นี่คือพลังภายในที่จะทำให้คุณไม่ถูกความคิดด้านมืด หรือสิ่งล่อลวงเข้าครอบงำได้ พลังนี้คือความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ และแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นได้จากภายในใจของคุณเอง การใช้พลังภายในนี้ คุณสามารถฝึกฝนได้จากการส่งต่อแสงของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง หรือการให้กำลังใจใครสักคน การกระทำเหล่านี้เป็นเหมือนการฝึกพลังของจิตวิญญาณ มันทำให้พลังด้านมืด และพลังงานลบที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณ ถูกจำกัด และไม่สามารถควบคุมหรือทำร้ายคุณได้ ขั้นตอนต่อมาคือ การปกป้องพลังแห่งแสงของตัวเอง คุณต้องสร้างพื้นที่ให้เกิดความสงบ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และสนับสนุนคุณ และจำกัดตัวเองให้ออกห่างจากคน หรือสิ่งที่จะดึงพลังงานลบเข้ามา ฝึกความสงบนิ่ง ไม่ให้มีอารมณ์กับพลังงานภายนอกที่วุ่นวาย นี่ไม่ใช่การหลีกหนี แต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้แสงของคุณมีอาณาจักร และมีพื้นที่ได้เติบโต
ฉันอยากให้คุณจำไว้ ทุกครั้งที่คุณส่งต่อความรัก ความเมตตา และทำความดี พลังด้านบวกในตัวคุณจะเติบโตและเข้มแข็งขึ้น ด้านมืดจะเล็กลง คุณจะสงบ มีสติ และพร้อมรับมือกับความท้าทายทุกอย่าง วันนี้ลองทำสิ่งเล็กๆ ที่เป็นการสร้างแสงให้ตัวเองได้เปล่งประกาย หรือสนับสนุนในการส่องแสงของคนอื่น แล้วคุณจะเห็นว่า ชีวิตของคุณเริ่มอบอุ่นมากขึ้น มีกำลังใจดีขึ้น และพร้อมต่อสู้กับทุกอุปสรรค
เรื่องที่สำคัญต่อไป ฉันอยากให้คุณได้เข้าใจอย่างชัดเจนว่า สิ่งแวดล้อมและคนรอบตัวคุณ มีพลังมากกว่าที่คุณคิด พวกเขาสามารถดึงคุณขึ้นสู่ความเข้มแข็ง หรือทำให้คุณติดอยู่ในความท้อแท้ได้เช่นกัน เริ่มจากการเลือกอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สนับสนุนคุณจริงๆ คนที่เชื่อในตัวคุณ เข้าใจคุณ และช่วยให้คุณเติบโต ใช้เวลากับพวกเขา แล้วพลังงานบวกจะไหลเข้ามาเติมเต็ม คุณจะรู้สึกอบอุ่น มีกำลังใจ และพร้อมก้าวต่อไป ขั้นตอนนี้คือการจัดสภาพแวดล้อมของคุณ บ้าน ห้องทำงาน หรือพื้นที่ส่วนตัว ควรเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสงบ ความสว่าง และแรงบันดาลใจ หลีกเลี่ยงสิ่งหรือคนที่ดึงพลังงานของคุณลง นี่ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการปกป้องพลังงานบวกและจิตวิญญาณของคุณ จำไว้ เมื่อคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี และล้อมรอบตัวเองไปด้วยคนที่มีพลังงานที่ดี คุณจะฟื้นตัวเร็วขึ้น เมื่อเจอความล้มเหลวหรือความรู้สึกสิ้นหวัง คุณจะมีแรงใจเดินต่อ และไม่หลงไปกับสิ่งล่อลวง ฉันอยากให้คุณลองสังเกตวันนี้ ใครและอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจ ใช้เวลากับสิ่งนั้นให้มากขึ้น แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจของคุณเอง เรื่องต่อมาฉันอยากให้คุณรู้ไว้ว่า โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งล่อลวงและพลังงานด้านมืด แต่คุณจะไม่หลงทาง ไม่ถูกครอบงำ ถ้าคุณฝึกใจให้แข็งแรงทั้งทางจิตใจและจิตวิญญาณ เริ่มจากสังเกตและยอมรับความคิดของตัวเอง เมื่อความกลัว ความอยาก หรือแรงดึงดูดด้านลบเข้ามา คุณไม่ต้องรีบตอบสนอง ไม่ต้องกลัวหรือโกรธ เพียงแค่รับรู้แล้วปล่อยให้ผ่านไป นี่คือการฝึกให้จิตใจคุณให้มีระยะห่างจากความล่อลวง เรื่องต่อไปคือการสร้างกรอบป้องกันพลังงานภายในด้วยแสงของคุณเอง ความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ และความดีในตัวคุณ จะเป็นเหมือนเกราะที่ทำให้พลังงานด้านมืดอ่อนแรง ทุกครั้งที่คุณทำความดีหรือส่งต่อพลังบวก จิตวิญญาณจะมีพลังเข้มแข็งขึ้น พลังด้านลบจะไม่สามารถควบคุมคุณได้
แต่จำไว้ จิตใจที่แข็งแรงไม่ใช่การไม่มีด้านมืด แต่คือการไม่ให้ด้านมืดกำหนดชีวิตคุณได้ คุณสามารถอยู่ท่ามกลางสิ่งล่อลวงได้โดยยังสงบ มีสติ และมีกำลังใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฉันอยากให้คุณลองทำวันนี้ หายใจลึกๆ ใช้ความรักและแสงภายในตัวคุณเป็นเกราะป้องกัน แล้วสังเกตว่าคุณสงบและเข้มแข็งขึ้นแค่ไหน
เรื่องที่คุณควรรู้ต่อไป ฉันอยากให้คุณลองมองกลับเข้าไปสำรวจภายในจิตใจของคุณ กลับเข้าสู่บ้านภายในของคุณ มองหาตัวตนที่แท้จริง และทำความรู้จักกับจิตวิญญาณที่อยู่ข้างใน นี่คือแหล่งพลังงานที่จะเป็นคำชี้แนะที่ดีที่สุดที่คุณมี เริ่มจากการฝึกสมาธิเล็กๆ คุณอาจจะนั่งเงียบๆ หลับตา หายใจลึกๆ หรือวาดรูป หรือเขียนเป้าหมายลงในสมุด กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณสงบและมีสติ แต่ยังช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณเจอเรื่องช็อกๆ หรือความท้าทายเข้ามากระตุ้นอารมณ์และความรู้สึก คุณจะมีความนิ่ง ไม่ตื่นตระหนก และไม่สูญเสียพลังไปอย่างไร้ประโยชน์ อีกขั้นตอนต่อไปคือการสังเกตและเชื่อมต่อกับพลังภายใน ฝึกการฟังเสียงหัวใจ ฟังสัญชาตญาณเพื่อการติดต่อกับ Higher Self ในตัวคุณ นี่คือวิธีที่คุณจะฝึกการรับพลังจากจิตวิญญาณ และสร้างความมั่นคงในจิตใจให้ตัวเอง แล้วคุณจะสัมผัสได้ว่า เมื่อคุณอยู่กับตัวเอง คุณจะเข้าใจธรรมชาติในชีวิตชัดขึ้น คุณจะสามารถมองทะลุผ่าน และรับรู้ความจริงของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมเชื่อมต่อภายใน คุณจะเข้มแข็งทั้งจิตใจและจิตวิญญาณ คุณจะสามารถตัดสินใจด้วยความสงบ ไม่หลงไปกับสิ่งล่อลวง และพร้อมที่จะส่งต่อแสง ส่งพลังบวกและความรักไปสู่โลกภายนอก ฉันอยากให้คุณลองเริ่มวันนี้ พักสงบใจสั้นๆ ห้าถึงสิบ นาที หายใจลึกๆ สังเกตความคิดและความรู้สึก คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสงบ มั่นคง และเชื่อมต่อกับพลังภายในได้จริงๆ ฉันอยากให้คุณฟังให้ดี การต่อสู้ครั้งนี้คือการปกป้องจิตวิญญาณของคุณเอง ทุกความกลัว ความท้อแท้ ความสิ้นหวัง หรือพลังงานลบจากคนอื่น ล้วนเป็นด้านมืดที่พยายามดึงคุณลง แต่คุณมีพลังของแสงสว่าง ความรัก และความดีในตัวเอง และนี่จะเป็นพลังภายในที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือการต่อสู้เพื่อความดีและจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ของคุณ ทุกครั้งที่คุณเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง ส่งต่อความรัก คอยรักษาจิตใจของตัวเองให้สงบ คุณกำลังจำกัดอำนาจของด้านมืด และสร้างพื้นที่ให้แสงสว่างได้เติบโตในชีวิตคุณ จำไว้ คุณไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง พลังงานบวกในตัวคุณ คนที่สนับสนุนคุณ และพระเจ้าจะอยู่เคียงข้าง
ทุกความยากลำบากที่ผ่านมา คือการฝึกให้คุณเข้มแข็ง และไม่ยอมให้พลังงานลบหยุดคุณได้ ทุกครั้งที่คุณส่งต่อความรัก ความเมตตา และแสงสว่าง คุณกำลังขับไล่พลังงานลบออกไปจากชีวิตและบ้านของคุณ เหลือเพียงสิ่งที่เป็นแสงสว่างให้คุณได้ใช้ทำงานทำตามเป้าหมาย และพิชิตภารกิจชีวิตของคุณ ฉันอยากให้คุณเข้าใจสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เกิดจากการสะสมความก้าวหน้าเล็กๆ ในทุกวัน อย่ามัวโฟกัสแต่เป้าหมายใหญ่ จนทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือสิ้นหวัง ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้เป็นการสร้างฐานของบันไดชีวิตให้มั่นคง ให้คุณเดินต่อไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้แบบขั้นต่อขั้น จงเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้ตัวเองทำได้ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานให้เสร็จ การฝึกทักษะ เพิ่มขีดความสามารถให้ตัวเอง หรือการทำความดีในทุกวัน ทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อย คุณจะรู้สึกว่ามีกำลังใจดีขึ้น และเป็นการสะสมพลังงานบวกให้ตัวเอง สิ่งสำคัญคือสังเกตความก้าวหน้าของตัวเอง จดบันทึกความสำเร็จในแต่ละวัน และเมื่อคุณมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าทุกก้าวเล็กๆ ของคุณในอดีต จะกลายเป็นพลังที่สร้างให้คุณมีความยิ่งใหญ่ได้ ฉันอยากให้คุณรู้ว่า พระเจ้ามอบพลังและประทานพรสวรรค์ให้คุณแล้ว คุณแค่ต้องอดทนและสะสมความสำเร็จทีละน้อย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณไม่หลงทางและพร้อมสำหรับเป้าหมายในชีวิต ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ การกลับเข้าสู่บ้านภายในของตัวเองคือกุญแจสำคัญในการเข้าใจชีวิต เมื่อคุณหยุดการเชื่อมต่อจากแหล่งภายนอก และมองเข้าไปข้างในตัวเอง คุณจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริง พลังและคำชี้แนะจากจิตวิญญาณภายใน เริ่มจากจากใช้เวลาในความสงบอยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ วาดรูป เขียนบันทึก หรือกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณรับรู้ความคิดและความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเอง และทำให้คุณไม่หลงไปกับสิ่งล่อลวงหรือพลังงานลบรอบตัว เมื่อคุณเชื่อมต่อกับบ้านภายในได้สำเร็จ มุมมองในการใช้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะมองทะลุผ่านในความวุ่นวาย เข้าใจในธรรมชาติและชีวิตมากขึ้น และรับรู้ความจริงของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น คุณจะสามารถตัดสินใจทุกอย่างด้วยสติ และพลังใจไม่ถูกอารมณ์ด้านมืดหรือพลังงานลบเข้ามาควบคุมคุณได้ ฉันอยากให้คุณจำไว้ ทุกครั้งที่คุณกลับเข้าสู่ตัวเอง คุณจะเข้มแข็งขึ้น มั่นคงขึ้น และพร้อมเผชิญชีวิตด้วยแสงสว่างของคุณเอง โอเค ตอนนี้ฉันอยากให้คุณหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วฟังฉันนะ ทุกสิ่งที่เราคุยมานี้ไม่ได้เป็นแค่คำพูดเปล่าๆ มันคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณฝึกตัวเองให้เข้มแข็งทั้งด้านจิตใจและจิตวิญญาณ การยอมรับตัวเอง การรู้จักเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง การฝึกจิตวิญญาณเพื่อไม่ให้คุณหลงไปกับด้านมืด การส่งต่อแสงสว่างและความรักเพื่อปกป้องชีวิตและบ้านของคุณ การอยู่กับคนและสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนคุณ การฝึกสมาธิเชื่อมต่อกับตัวเอง และแม้แต่การสะสมความสำเร็จเล็กๆ ในแต่ละวัน ทุกอย่างล้วนให้คุณเติบโต ฉันอยากให้คุณจำไว้ คุณไม่ได้ต่อสู้คนเดียว พระเจ้าจะอยู่เคียงข้างคุณ และพลังบวก แสงสว่าง และความรักในตัวคุณเอง จะช่วยให้คุณผ่านความท้อแท้ ความสิ้นหวัง และเอาชนะสิ่งล่อลวงต่างๆ ได้ วันนี้เริ่มเลย ทำสิ่งเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความรัก ทำมันด้วยใจของคุณ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณพร้อมที่จะปรับโหมดจิตใจของคุณให้มีมุมมองใหม่ มีพลังภายใน กดไลค์คลิปนี้ไว้ และพิมพ์คอมเมนต์ว่า ฉันพร้อมที่จะสร้างชีวิตปลุกจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและพลังที่เข้มแข็ง และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เป็นการใช้พลังภายในเพื่อส่องแสงสว่างของคุณไปยังคนที่อาจจะกำลังต่อสู้กับพลังงานมืดในตอนนี้ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ